EP ที่ 2 บทที่ 7 ถึงบทที่ 16 อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสติ บทจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกิจจิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุตุเมสิทธิลาภังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวา สัพเพภุทุกขาวูปสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลาหุปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังกเตเชนะโส ทินานาสันตุปัทถวาสาเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเท วมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัม โมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจ ตังเวทิตา โพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปัน โนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินายโยอัญชริกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโรกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสุ สัตตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกิจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัส สันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโปวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตตุโนตีปังกาเรเทโวสุโปเสติกิจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทาตาปิยังการตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสาเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพทุขาวุปสเมนตุเตสกัตตวะธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพพยาอุปสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยัง ปาหุเนยังสังกเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเต บทชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโรกัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมา โรอุบารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาศิรเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทคิเนเมตสุตตกัง ทชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชัทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตาสันตปปาการรังกตาวาตะปิตาทิสัญชาตาพหิรัชชันตุปัฏฐวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัจเรชินะปัจฉระมัชฌัมหิวิหรันตังมหิตเรสัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัจฉเรติ บทพาหุงมหากา พาหุงสหสมปินิมิมิตสาวุทันตังกรีเมขรังอุติตโกรัสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมปิยุจิตสาภราติงโครัมปนาลวกมะขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทภูตังทาวากิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินา จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกีตคักขมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุทลังอิวคัมพินิยาจินจายทูทวจนังชนกายมัต เฉสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัต จังวิหายมติสาจกวาทะเกตุงวาทาภิ โรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิติพุชเคนะสุธาตหัตทังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเท นวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาถาโยวาจโนตินะติเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสาปปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภาวันตุเต บทปฏิทานคาถา <coughs> ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราปัญจ <coughs> เทราจมาชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิขมาจะอิสรา สาปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมมะธัมมัทราจบุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจะอาเมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายสีรัง ราคันตุสัพพทาภาวนาภิลตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส บทสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชา พระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพร ให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูปี 68 ตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ แห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ทุกประการเถิด สาธุ สาธุ สาธุ